สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง M A Y R Y C หรือว่า mayryC อีกแล้วนะจ๊ะ แน่นอนค่ะทุกคนวันนี้พี่เมย์มาคนเดียว แล้วก็หาเกมนั่งหาเกมไปเรื่อยไปเปื่อยกำลังนั่งเลื่อนอยู่ว่าเกมอะไรที่มันจะน่าเล่นขนาดนี้ ไปเจออยู่เกมนึงทำลายสะพาน ไม่รู้ว่ามันจะหาความสนุกได้จากการทำลายสะพานได้ตรงไหน เอออ่ะเราเข้ามาปุ๊บนะ เราก็จะเจอกับตัวเราเองแห่เข้ามาพบเจอกับตึกรางบ้านช่องนะ แล้วอ๋อ นี่ปะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็มีอุปกรณ์ให้สามอย่างนะ มี เออเขาเรียกว่าสปริงเหรอ มันไม่ขึ้นชื่อนะ แล้วก็ระเบิด แล้วก็เครื่องยิงจรวด เฮ้ย โอ้โหลำปืนยาวกว่าลำตัวอีกนั่นเนี่ย โอ้โห ดูสิทุกคน มีปืนใหญ่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ว้ายระเบิด มองไกลๆนี่นึกว่าลูกมะพร้าวเลยทุกคน <laughs> ก็มีระเบิดแล้วก็อะไรอ่ะนี่คืออะไรสปริง เอาไว้ทำอะไรอ่ะ สปริง อ๋อ สปริงเอาไว้ทำแบบนี้นี่เอง เปิดร้านขายอาวุธ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ดาบ มีดาบทำไมอ่ะ เอาไปสู้กับใคร ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ เราขอไปลองแบบว่า โอ๊ย ทำไมมันสูงขนาดนี้ ตายไหม โอเค ไม่มีหลอดเลือดไม่มีอะไรนะ โอเค นึกว่าจะตาย คนอย่างฉันเนี่ย จะมานั่งทำลายสะพานนั่นแหละในวันนี้ และทุกคนคอยดูแล้วกันว่าสะพานแห่งเนี่ยที่พวกแกใช้ขับรถใช้ข้ามไปข้ามมาวันนี้มันจะไม่เหลือสิ้น <laughs> เริ่มจากระเบิด เออ เริ่มจากระเบิดเบาๆก่อนเบาๆเริ่มจากระเบิดกัน เออ เดี๋ยวเราจะไปวางตรงจุดตรงนี้แล้วกันนะ อ่าวางงี้เหรอ อุ้ยดูดิดูดิ เฮ้ยได้อยู่ ระเบิดแรงมาก ระเบิดแรงมากทุกคนทุกคน นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ เอาจะวางหลายอันไม่ได้วะมันวางหลายอันไม่ได้ทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฐานตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน เราจะต้องทำลายฐานมันก่อน เพราะว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่ยึดมันได้เนี่ยก็คือฐานสะพานตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้น ก็ถือว่าหมดอยู่นะ เหลือเสาตรงนี้อยู่ โอเค เสาตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปทำลายสะพานฝั่งนู้นนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เครื่องยิงจรวดบ้องข้าวหลามอันนี้สักหน่อยนะทุกคนนะ บ้องข้าวหลามอันนี้อย่างนั้นหรอ ไหนลองดูซิ โอ้โหโอ้โหดีอยู่นะ ดีอยู่นะ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ดูดูหูยอันนี้คือแบบระเบิดเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอใคร คนเรามันจะอยากทำลายสะพานกันไปทำไมวะ เออ คนเรามันจะอยาก อุ้ยอุ้ยไม่แม่น ไม่แม่น อันนี้ไม่แม่น ฟุโอ้โหยัง โอ้ โอ้ อู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงใช้กฎฟิสิกส์อะไรของมึงนะสะพานนะที่กูทำลายฐานตรงนี้หมดสิ้นไปแล้วแต่ตรงนี้ไอ้ฐานตรงนี้มันยังไม่ห้อยลงมานะกูก็ไม่เข้าใจนะคะโหเอามาเดี๋ยวเราลองทำลายโอ้ได้ได้ได้โอ้ คนอุ้ยเฮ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 ้ยมันขยับปะเฮ้ยเมื่อกี้มันขยับนะทุกคนชาวเมืองจะไม่มีสะพานข้ามฝั่งอีกต่อไปเพราะตอนนี้สะพานของพวกแกนั้นกำลังจะล้มลงมา <laughs> พวกแกจะไม่มีสะพานเอาไว้ข้ามไปซื้อเซเว่นอีกต่อไปแล้วนะ ลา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 เอามันไม่มันไม่หล่นอ๋อทุกคนมันไม่หล่นเพราะไอ้สายบ้านี่นี่ไงที่พี่เมย์บอกอะ ไอ้สายเนี่ยมันยึดเหนี่ยวอยู่ทุกคน ทำไงกับมันดีวะทำไงอะทำลายยังไงอะอยากทำลายอะคือถ้าเราคิดอะไรไม่ออกแล้วนะตอนนี้เราก็แค่ซื้อมัน มา มันจะหล่นไม่หล่นฮะอีสะพานนี้ วู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนวะทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เฮ้ยพี่ไม่กดผิดเหรอทุกคนพี่ไม่กดผิดปะ พี่เมย์พี่เมย์แหลกมากตอนนี้ทุกคน อยู่กลางนิวเคลียร์อยู่ท่ามกลางนิวเคลียร์อย่างนั้นเหรอพี่เมย์อยู่ท่ามกลางนิวเคลียร์ทุกคนตอนนี้คอมของพี่เมย์นั้นจะระเบิดแล้วคอมของพี่เมย์นั้นแหลกถูกมากแหลกถูกสุดๆโอ้โห เชี่ยนิวเคลียร์ นิวเคลียร์คือสิ่งที่ทำลายล้างทุกอย่างทุกคนดูดิสะพานไม่เหลือแม้แต่ฝุ่นเลยแล้วผมอยากได้สะพานใหม่ทำไงอะ นี่ไงนี่ไงมาแล้ว สร้างใหม่เลยสร้างใหม่เลยมันมีบอกว่ากลายเป็นยักษ์คืออะไรวะค่าใช้จ่าย สามหมื่นห้าพัน คะแนนคืออะไรพี่เบมีน่าจะมีถึงแล้วปะน่าจะเป็นคะแนนนี้ปะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอู้อู้อู้มาเลย ผมคือยักษ์ครับผมขออนุญาตเหยียบนะครับผม สวัสดีครับทุกคนโอ้ อ๋อโอเคครับโอเคครับผมกลายเป็นยักษ์นะน้ำหนักตัวผมก็เพิ่มขึ้นด้วยสินะการเป็นยักษ์เนี่ยมันทำลายสะพานอะไรจริงๆให้อภัยผมหน่อยผมแค่อยากเดินข้ามสะพานครับผมแค่เป็นยักษ์ผมผิดอะไรผมก็แค่กินหมูกระทะเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะใช้นิวเคลียร์อันนี้นะทุกคนที่เราซื้อมาสามร้อย Robux นะเอามาใช้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยไปดิไปดิเฮ้ยไปเร็วไปเร็วทุกคนไปเร็วทุกคนไปเร็วทุกคน ทุกคนทุกคนพี่เมย์ไม่ทันพี่เมย์หนีไม่ทันอู้ สวยไหมทุกคนสวยไหมสวยไหมสวยไหม ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู ทุกคนดู และนี่คือระเบิดนิวเคลียร์ยักษ์ขนาดใหญ่ที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าในราคาสามร้อย Robux แต่ไม่ทราบว่ากูซื้อมาทำไมเหมือนกันนี่คือการซื้อแบบสนอง need คนดูเลยเนาะ มันคล้ายๆเหมือน Slurpee รสสตรอเบอรี่ในเซเว่นอะน่ากินอยู่นะดีๆนี่นิวเคลียร์เอ้ยแต่พี่เมย์เห็นเหมือนมีแบบบ้านฝั่งโน้นเอ้ยขับรถได้ด้วยเหรอเดี๋ยว เอ้ยขับได้จริง ขับได้จริงเดี๋ยวเราจะลองไปทำลายเอานิวเคลียร์ไปทำลายบ้านฝั่งโน้นโอ้ย โหการขับรถของกูนั้น โอ้โห นี่ฮะ ซิ่งกว่าพี่ดอมโดมินิกโตเลโต้ก็พี่นั่นแหละครับผมพี่เมย์จะลองทำลายบ้านฝั่งนี้ดูนะฮะเพราะพี่เมย์แอบเห็นว่ามันมีตึกอะไรสักอย่างนะทุกคนนี่นี่นี่ บ้านหลังนี้แหละเฮ้ย คืออะไร คืออะไรคืออะไร คืออะไรเนี่ยอันนี้คือออกจากรถยังไงเนี่ยทุกคนมีบ้านด้วยตรงเนี้ยลองเลยปะล่ะโอ้โอ้พี่เมย์ไม่ชอบความสูง แฮ่เร็ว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  เร็วเร็ว ระเบิดออกมาเป็นโกโก้ครันช์เนี่ยทุกคนดู ความสวยของมันนะ นี่นี่คือระเบิดนิวเคลียร์นะคะระเบิดที่รุนแรงที่สุดนะครับในเกมนี้ โอเคทุกคนพี่เมย์ว่านะพี่เมย์ก็ลองทำลายสะพาน ลองทำลายบ้านให้ทุกคนไปละพี่เมย์เบื่อ <laughs> เกมมันไม่มีอะไรเลยเว้ย ทุกคนเอาจริงๆเกมนี้มันไม่มีอะไรเลยมันก็แค่แบบมาเล่นเพลินๆใครที่ว่างก็เข้ามาเล่นแค่นั้นอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงเล่นเกมนี้ไปได้เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยทุกคนตอนเนี้ยจริงๆนะถ้าคลิปมันไม่ตัดต่อเนี่ยเกือบชั่วโมงละทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไร้สาระสำหรับทุกคน แต่ พี่เมย์ก็ตั้งใจทำนะจ๊ะ